เออไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่พนักงานกรุณาแลกบัตรด้วยค่ะ
แม่ฉันชื่อชมพูนุชจิตรชื่อหรือไทย คุ้นนามสกุลไหม
ขอโทษจริงๆค่ะ หนูจำได้แต่ชื่อท่านประธานค่ะ
พนักงานไม่รู้จักแม่ ได้ เดี๋ยวมันจะได้รู้จักแน่ๆ
โอ๊ย สวัสดีค่ะ บริษัท แอล เค ที ยินดีต้อนรับค่ะ ไม่ทราบว่าติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ ขอโทษนะคะ ชื่ออะไรนะคะ ใช่ค่ะ หนูเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก ยังไม่รู้จักชื่อพนักงานค่ะ แต่อย่างน้อยหนูก็จำชื่อท่านประธานได้นะคะ สักครู่นะคะ ขอโทษนะคะ มาติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
โถยไอ้พวกพนักงานต้อนรับนี่มันเหมือนกันทุกคนจริงๆ
คุณเป็นพนักงานหรือเปล่าคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอคะ ฉันจะได้ลงเวลาให้ค่ะ
ฉันไม่ได้เป็นพนักงาน แต่ฉันจะขึ้นไปข้างบน มีอะไรไหม
เออไม่ได้นะคะ
อะไรของเธอ
เออถ้าไม่ใช่พนักงานกรุณาแลกบัตรด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้นฉันปล่อยให้ขึ้นไปไม่ได้ค่ะ
พนักงานใหม่เหรอ เสื้อยังใหม่อยู่เลยเนาะ เธอควรจะขอบคุณฉันนะ ที่ฉันวีนใส่พนักงานคนเก่าจนมันโดนไล่ออก เธอถึงได้มาทำงานนี่ไง
ไม่ว่าใครที่มาทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับ เขาก็ต้องทำตามกฎบริษัททุกคนแหละค่ะ
ดื้อเหรอ ด้านเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญก็ได้นะ แม่ฉันชื่อชมพูนุชจิตรชื่อหรือไทย ไม่รู้จัก หอ ชื่อจริงของคุณแม่ฉัน พนักงานคงไม่รู้จัก คุณแม่ฉันชื่อ คุณจุ๋มจิตรชื่อหรือไทย คุณนามสกุลไหม
เออขอโทษจริงๆค่ะ หนูจำได้แต่ชื่อท่านประธานค่ะ
หืม เธอรอเดี๋ยว
ฮัลโหลบีมว่าไงลูก
คุณแม่คะ โอเปอเรเตอร์ข้างล่างมันกันหนูไม่ให้หนูขึ้นไปหาคุณแม่ค่ะ
ฮะมันไม่ให้หนูขึ้นมาหาแม่
ใช่ค่ะคุณแม่ แกโดนแน่
แล้วหนูให้มันดูนามสกุลเราหรือเปล่ามันจะได้รู้ว่าหนูเป็นลูกใคร
บอกแล้วค่ะคุณแม่ แต่มันบอกว่าทั้งบริษัทมันจะจำชื่อแค่ท่านประธานคนเดียว คนอื่นมันจะไม่จำ
ฮะพนักงานไม่รู้จักแม่ ได้เดี๋ยวมันจะได้รู้จักแน่ๆ
ดีค่ะคุณแม่ รีบลงมา มันจะได้จำได้ว่าคุณแม่เป็นใคร สวัสดีค่ะ อย่ารีบชิงลาออกนะ จะได้รู้ว่าคุณแม่ฉันเป็นใคร แล้วเธอจะได้รู้ว่าท่านประธานกับคุณจุ๋มแม่ฉัน ใครจะน่ากลัวกว่ากัน
โอ๊ย คุณเป็นใครคะ มีสิทธิ์อะไรมาทำหนูแบบนี้
สิทธิ์เหรอ นี่แกยังไม่รู้อีกเหรอว่าคุณแม่ฉันเป็นใคร
ช่างมันบีม แกไม่มีบุญได้รู้จักฉันหรอก เพราะมันคนละระดับกัน
หนูเป็นประชาสัมพันธ์ หนูแค่มาทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุด ตามความสามารถของหนูค่ะ
แค่นั่งหายใจไปวันๆ ฉันขออธิบายหน้าที่การงานของเธอหน่อยนะ หน้าที่ของเธอมันไม่ได้สำคัญอะไรเลย ไม่มีใครก็สนใจความสามารถของเธอที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินหรอกนะ จะบอกให้ ไปดีกว่าบีม ไปเขียนใบสมัคร เดี๋ยวแม่จะแต่งตั้งหนูให้เป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชี
ค่ะคุณแม่
ส่วนเธอ ถ้าฉันได้พนักงานใหม่มาเมื่อไหร่ เตรียมตกงานได้เลย ไปบีม ขึ้นไปห้องแม่กัน
ค่ะคุณแม่
ฮัลโหลคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ติดต่ออะไรคะ ฝ่ายบัญชีเหรอคะ รอสักครู่ค่ะ สายนอกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
ฉันจะมาติดต่อคุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย ขึ้นไปได้เลยไหม
ไหนๆก็จะโดนไล่ออกแล้ว ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดดีกว่า ต้องแลกบัตรก่อนค่ะ
ได้
นายประเสริฐ สุวรรณชัย ท่านประธาน
ฉันรู้แล้วล่ะว่าเธอโดนอะไรมั่ง วันนี้กลับไปพักผ่อนนะ และพรุ่งนี้ค่อยมาทำงาน
เออ ถ้าหนูกลับไป แล้วใครจะทำหน้าที่แทนหนูล่ะคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอก ฉันขอเคลียร์บริษัทให้มันสะอาดซะก่อน
ค่ะ ท่านประธาน
สวัสดีครับ บริษัท แอล เค ที ยินดีต้อนรับครับ ไม่ทราบติดต่อเรื่องอะไรครับ อ๋อ รอสักครู่นะครับ สายนอกครับ
นี่ลุง
อ้าวสวัสดีครับติดต่อเรื่องอะไรครับ
มาทำงานแทนคนเก่าเหรอ
ครับ
แปลกจังทำไมบริษัทนี้จ้างผู้ชายแก่ๆมาเป็นโอเปอเรเตอร์นะ
ไม่ทราบติดต่อเรื่องอะไรครับ
ฉันเป็นหัวหน้าบัญชี
อ๋อไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับเดี๋ยวผมจะได้ลงเวลาให้
เน่ไม่ได้ยินที่ฉันบอกเหรอว่าฉันเป็นหัวหน้าบัญชียังจะถามชื่ออีก ฉันชื่อชนาการจิตชื่อหรือไทย
ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับไม่มีชื่อในระบบครับ
ฉันเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกฝ่ายบุคคลน่าจะยังไม่ได้เอาชื่อเข้า คอยดูเถอะฉันจะขึ้นไปไล่มันออกเอง
เออไม่ได้นะครับ ไม่มีชื่อในระบบถือว่าเป็นคนนอกกรุณาแลกบัตรด้วยครับ
ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำๆซากๆอยากลองดีนักใช่ไหม ก็ได้ ไม่ได้เอาบัตรมา แต่คุณแม่ฉันชื่อคุณจุ๋มจิตชื่อหรือไทยเป็นผู้จัดการสาขาที่นี่
ผู้จัดการสาขา
ทีนี้ฉันขึ้นไปได้หรือยัง
ยังครับเชิญนั่งรอก่อนนะครับเดี๋ยวผมโทรตามคุณจุ๋มลงมาให้ เชิญครับ ฮัลโหลครับ คุณจุ๋มครับมีคนมาติดต่อคุณจุ๋มไม่ได้เอาบัตรมาไม่มีชื่อในระบบกรุณาลงมาพบผู้มาติดต่อที่ล็อบบี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไหนไหนบีมให้มันกล้ามากระตุกหนวดเสือ
คุณแม่
ใครบีม
คนนู้นไงคะคุณแม่
สวัสดีครับคุณจุ๋ม จิตรชื่นฤทัย ผู้มีนามสกุลใหญ่ครับบริษัท ใหญ่ กว่าประธานบริษัท
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่เป็นไรคะ
เป็นผู้จัดการสาขาอำนาจมันล้นเหลือมากเลยใช่ไหมครับคุณจุ๋มถึงต้องกดขี่ข่มเหงพนักงานคนอื่น
จุ๋มขอโทษค่ะจุ๋มผิดไปแล้ว
คุณแม่ ทำไมคุณแม่ต้องยกมือไหว้พนักงานประชาสัมพันธ์ด้วยล่ะคะ
เขาเขาไม่ใช่พนักงานประชาสัมพันธ์ลูก
ฮะ ถ้าเขาไม่ใช่พนักงานประชาสัมพันธ์ แล้ว เขาเป็นใครล่ะคะคุณแม่
เขาคือ
คือใครคะคุณแม่
คือ
คุณแม่คะเขาคือใครพูดมาสักทีสิคะ
เขาคือ ท่านประเสริฐประธานบริษัทของเรา
ฮะ ท่านประธานบริษัท
ใช่ ฉันนี่แหละประธานบริษัท เอ๊ะ ทำไมงบบัญชีสาขานั้นมันขาดดุลแปลกๆนะ
สวัสดีค่ะ บริษัท แอล เค ที ยินดีต้อนรับค่ะ ไม่ทราบว่าติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
ขอสายคุณจุ๋มผู้จัดการสาขาหน่อยสิ
ขอโทษนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
เอ นี่หนูเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่เหรอ ถึงไม่รู้จักชื่อพนักงานเลยสักคน
ใช่ค่ะ หนูเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก ยังไม่รู้จักชื่อพนักงานค่ะ แต่อย่างน้อยหนูก็จำชื่อท่านประธานได้นะคะ สักครู่นะคะ ขอโทษนะคะ มาติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
โถ่ยไอ้พวกพนักงานต้อนรับนี่มันเหมือนกันทุกคนจริงๆ
โอ๊ย คุณเป็นใครคะ มีสิทธิ์อะไรมาทำหนูแบบนี้
ถ้าฉันได้พนักงานใหม่มาเมื่อไหร่เตรียมตกงานได้เลย
อืม นี่คุณจุ๋มแสดงพฤติกรรมขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย สงสัยพรุ่งนี้เราต้องไปเยี่ยมสาขานั้นซะหน่อยแล้ว
ฮัลโหลคะ ฮัลโหล
แบบนี้หนูก็ต้องตกงานทั้งที่ยังไม่ได้ทำงานเลยสิคะคุณแม่
แม่ก็เหมือนกันต้องมาตกงานตอนแก่แน่ๆเลย
ความดีมันทำไม่ยากหรอกนะ แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
เฮ้ย ปล่อยหยุดไงช่างก่อนเว้ย หยุดดีวะ
อะไรของมันวะ
แม่ฉันเป็นแบบนี้ ก็เพราะพวกแก รับสิ
ออมเป็นไงลูกพี่เขารับไหม
ไม่รับค่ะแม่ ติดต่อไม่ได้
โถ่เอ้ย แล้วมันจะเรียนจบไหมเนี่ย มันไม่รู้หรือไงว่าแม่ขายของเหนื่อยแค่ไหน เพื่อหาค่าเทอมส่งมันเรียน
แม่ ใจเย็นก่อน พี่เขาอาจจะติดธุระก็ได้ เด็กช่างไม่ได้ตีกันอย่างที่เป็นข่าวทุกคนหรอกแม่ คนที่ตั้งใจเรียนก็มีเยอะ
แต่มันไม่ใช่พี่ชายของแก พี่ชายของแกมันไม่เห็นหัวอกแม่เลย เงินแต่ละบาทที่แม่หาส่งมันเรียน แม่ลำบากแค่ไหน
เฮ้ย เฮ้ยหยุด หยุดนะเว้ย บอกให้หยุดไง เร็วเตอร์ หยุด หยุดนะเว้ย เฮ้ย บอกหยุดไง ช่างก่อนเว้ย
หยุดดีวะ
เฮ้ยบิวระวัง
ช่างกลตีกันอีกแล้วเหรอเนี่ย มันจะตีกันหาสวรรค์วิมานอะไรของมัน อะไรของมันวะ
เทคโนเว้ยเทคโน เฮ้ยอย่าดีดิเฮ้ยบิว ทำตกขอบใจเพื่อนไป เฮ้ย ช่างก่อนเว้ย
อย่างนี้ดิวะ เออคุณโดนรถชน เฮ้ย ชนแล้วหนีเหรอ
เฮ้ยมิวไม่ตามไปเดี่ยวไปวะมันไปไม่รอดแน่
ปีเตอร์ ช่วยป้าเขาก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน
เฮ้ยแต่ถ้าเราไม่ตามไปเอาคืนมันมันเสียศักดิ์ศรีสถาบันนะเว้ย
ปีเตอร์ ระหว่างศักดิ์ศรีของเด็กช่างกับความเป็นคน นายเลือกอะไร
แต่มิว
ช่วยกันพาป้าเขาไปโรงพยาบาลก่อน
เว้ย
พ่อครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปเรียนนะครับ พอดีเจอคนโดนรถชน ครับพ่อ
แม่ แม่เป็นไงบ้าง
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ คุณป้าเขาปลอดภัยแล้ว
เด็กช่างเหรอ แกจะตีกันทำไม สร้างแต่ความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
เออ ใจเย็นก่อนครับ
แม่ฉันเป็นแบบนี้ ก็เพราะพวกแก
ออม ออมลูก
แม่ แม่เป็นไงบ้าง
แม่ไม่เป็นไรแล้วลูก เดี๋ยวพ่อหนุ่ม
ครับป้า
ขอบใจนะลูก
ไม่เป็นไรครับคุณป้า
แม่ ไปขอบคุณเขาทำไม แม่เจ็บตัวเพราะพวกนี้ตีกันไม่ใช่เหรอ
เปล่าลูก พ่อหนุ่มคนนี้เขาช่วยแม่ไว้ ไม่งั้นแม่คงโดนทิ้งอยู่ข้างถนน
จริงเหรอแม่
จริงลูก ออม ออมจะไปไหนลูก
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ เอาอีโบกมาปะไม่มี มีแต่หัวตัด เออ หัวตัดก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปเอาคืนนะมิว เฮ้ยเดี๋ยวแต่พรุ่งนี้เรามีสอบนะเว้ย ไปเล่นมันก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาสอบ ศักดิ์ศรีสถาบันเรา มันจะโดนหยามไม่ได้ โอเคเอาก็เอาเพื่อน ไอ้มิว
มิ้วไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก
ผมเรียนรอบบ่ายครับพ่อไม่ต้องรีบเดี๋ยวช่วยงานพ่อให้เสร็จก่อนก็ได้
ก็ได้ลูก
เล่นมันให้จมเลยนะไอ้ ได้เลยเพื่อน
พี่เดียว
ออม
จะทำอะไรพี่เดียว
พี่จะไปเอาคืนนะมิว มันหยามศักดิ์ศรีพี่
ศักดิ์ศรีเหรอ ห่วงแต่ศักดิ์ศรี เคยห่วงชีวิตแม่บ้างไหม
แม่ แม่เป็นไรอะออม
แม่โดนรถชน ดีนะว่ามีคนมาช่วย
แม่ แล้วใครช่วยเหรอออม
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกแม่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เออคนโดนรถชน เฮ้ย ชนแล้วหนีเหรอ
ศักดิ์ศรีสถาบัน มันสำคัญกว่าคุณค่าความเป็นคนหรือไง ฮะ พี่เดียว
ไอ้มิว อ่ะ เสื้อของแก
เสื้อฉันไปอยู่กับแกได้ไงเดี่ยว
คนที่แกช่วยไว้ แม่ฉันเอง ขอบใจมากนะมิว
ไม่เป็นไร เราเป็นเด็กช่าง คึกคะนองไปตามวัย แต่หัวใจเราก็ยังมีความเป็นคน
เฮ้ยมิว เรามีสอบบ่าย เดี๋ยวเราช่วย
ลุงผมช่วย ขอบใจลูก หรือว่าพ่อถือให้
เฮ้ย ไอเดียว
เดี๋ยวหยุดก่อน เดี๋ยวนี้เด็กช่างเขาไม่ตีกันแล้ว ไปช่วยเขาทำประโยชน์ให้สังคมนู่น เร็วสิ
ก็ได้ เฮ้ย เพื่อน มา เดี๋ยวช่วย
ดีๆ เร็วๆเลย จะได้เสร็จไวๆเร็ว
เฮ้ย นี่นายกวาดดีๆหน่อยดิ
แล้วนี่กวาดไม่ดีตรงไหนเนี่ย
โอ้โหทำอะไรของนายนี่เดี๋ยวกวาดให้ดู นี่มันต้องแบบนี้ เออ
มาเข้ามาเลย
จับดีๆนะจับดีๆ
ได้เลย